เป็นโครงการในฝันของน้องหลายคนที่ยังไม่รู้ว่าอยากเรียนต่อคณะอะไรสาขาอะไรจนจะจบม หก เราก็ยังไม่รู้จัดตารางเรียนเองได้เลยว่าน้องจะลงตัวนี้ตัวนี้จำนวนคนสมัครนี่เยอะเป็น สามสี่ เท่าเลยนะคณะของนักสู้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องเรียนต่อไหนดีพบกับใบเตยแล้วก็
เรียนต่อไหนดี แล้วก็พี่ท็อปครับ
วันนี้เราสองคนนะคะจะมาพูดถึงโครงการโครงการหนึ่ง ซึ่งน่าจะเพิ่งคลอดได้ปีเดียวเองเนาะ
เพิ่งคลอด
ใช่ แล้วก็มีน้องๆหลายคนนะคะ เรียกร้องมาว่าให้อธิบายโครงการนี้หน่อยนะคะ นั่นก็คือ
นั่นก็คือ
TU Frontier School ค่ะ
เป็นโครงการในฝันของน้องหลายคนที่ยังไม่รู้ว่าอยากเรียนต่อคณะอะไรสาขาอะไรจนจะจบม หก เราก็ยังไม่รู้อ่ะพูดงี้แหละโครงการนี้จะเปิดโอกาสให้น้องได้เข้ามาเรียนปีหนึ่งก่อนครับโดยที่ยังไม่ต้องเลือกคณะว่าตัวเองจะเข้าคณะอะไรแล้วค่อยมาเลือกกันตอนปีสองเนาะซึ่งรายละเอียดโครงการจะมีอะไรบ้างดูในคลิปนี้เลย
อย่างแรกเลยก็คือที่นี่นะคะ เปิดโอกาสให้น้องๆสามารถเรียนปริญญาตรีได้โดยที่ไม่สังกัดคณะ
ก็คือว่าน้องเข้ามาปีหนึ่งจะไม่เหมือนระบบทั่วไประบบทั่วไปน้องจะรู้แล้วว่าน้องเข้ามาเนี่ยน้องอยู่คณะอะไรแต่ที่นี่ไม่ใช่ที่นี่จะเหมือนหลักสูตรของต่างประเทศหลายๆที่ก็เหมือนกันเขาจะให้เข้ามาลองเรียนก่อนสามารถเลือกลงวิชาต่างๆที่น้องสนใจแล้วน้องค่อยมาเลือกในตอนปีสองว่าน้องอยากอยู่คณะอะไร
อย่างที่สองนะคะก็คือเกรดเฉลี่ยตอนม.ปลายรวมหกเทอมต้องไม่ต่ำกว่า สองจุดเจ็ดห้า ค่ะ
ใช่ครับสำหรับน้องคนไหนที่ยังมีเวลาทำเกรดเนาะ
อืม
ถ้าอยากเข้าโครงการนี้อันนี้ต้องเตือนไว้แต่แรกๆเลยต้องทำเกรดไม่ต่ำกว่า สองจุดเจ็ดห้า นะครับแต่ว่าถึงน้องคนไหนที่ไม่ถึงมันก็ยังมีทางอยู่เพราะว่าโครงการนี้เขารับสองรอบครับคือรอบที่มีเกรดขั้นต่ำกับรอบที่ใช้เกรดแพทเนาะแต่ยังไงถ้าให้ดีก็เกิน สองจุดเจ็ดห้า ไว้เชื่อว่าไม่ยากเกินไป
ข้อสามนะคะก็คือเทอมที่หนึ่งเทอมที่สองเทอมที่สามสามารถเลือกเรียนได้อย่างอิสระ
เทอมหนึ่ง สอง สามก็คือเทอมหนึ่งเทอมสองกับซัมเมอร์นั่นแหละคือสามารถเลือกวิชาเรียนของคณะต่างๆที่น้องสนใจที่มันอยู่ในโครงการ TU Frontier เนี่ยจัดตารางเรียนเองได้เลยว่าน้องจะลงตัวนี้ตัวนี้มันอาจจะมีวิชาพื้นฐานอยู่บ้างที่บังคับเรียนเนาะแต่ว่าค่อนข้างจะมีอิสระกว่าคณะอื่นที่เขารู้แล้วว่าจะเรียนคณะอะไรข้อดีของตรงนี้ก็คือว่าช่วยในการค้นหาตนเองนั่นแหละครับมีเวลาหนึ่งปีในการลองเรียนก่อนว่าตัวเองชอบเนื้อหาของคณะอะไรเนาะ
เข้าใจง่ายเลยก็คือในปีหนึ่งเราสามารถเลือกเรียนวิชาอะไรก็ได้ที่เราสนใจค่ะ
ใช่ครับ
ข้อที่สี่นะคะก็คือเรามีให้เลือกเรียนสิบเจ็ดคณะไม่ใช่สิบเอ็ดคณะ
ใช่
<laughs> แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเลือกคณะอะไรก็ได้นะคะเพราะว่าโครงการก็มีกำหนดสิบเอ็ดคณะมาให้ค่ะ
สิบเอ็ดคณะเนี้ยมีคณะไหนบ้างเดี๋ยวพี่ใบเตยจะอ่านให้ฟัง
บอกพี่ท็อปพูดไม่ชัดค่ะเราเล่น <laughs> คณะนิติศาสตร์คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีคณะรัฐศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์
ห้าละ
คณะศิลปศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษแล้วก็คณะศิลปศาสตร์สาขาจิตวิทยา
หกแล้ว
คณะวารสารและสื่อสารมวลชน
เจ็ดคณะแล้ว
คณะวิทยาการการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์ คณะสาธารณสุข วิทยาลัยสหวิทยาการ และสุดท้ายนะคะ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองค่ะ
ก็คือ สิบเอ็ด คณะนี้เมื่อน้องจบปีหนึ่งน้องจะมีโอกาสได้เลือกเนาะว่าน้องอยากเรียนต่อในคณะไหนถือว่าเพิ่มจากปีก่อนมาสองคณะปีก่อนอะปีหกสามน้องจะเลือกได้เพียงเก้าคณะตอนนี้ปรับเป็นสิบเอ็ดแล้วในอนาคตมันอาจจะเพิ่มอีกว่าเป็นเออ่
ใช
สิบสาม สิบห้าคณะก็เป็นอิสระของเราเนาะยังไงมีทางเลือกก็ก็ดีกว่า
ข้อที่ห้านะคะก็คือเปิดรับ ที แคส ในรอบที่สามแล้วก็รอบที่สี่ค่ะ
ก็คือ ที แคส มันมีหลายรอบเนาะโครงการนี้จะไม่ได้เปิดรับในรอบ port กับรอบสอบตรงจะมารับในรอบที่เขาเรียกว่ารอบโควต้ากับรอบ admission ครับ
และข้อที่หกนะคะก็คือเปิดปีนี้เป็นปีที่สองแล้วค่ะ
ก็จะรับจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบห้าที่นั่งเนาะรวมสองรอบการรับเนาะทั้งรอบโควต้าแล้วก็รอบ admission ก็ดูเหมือนเยอะแหละแต่ว่าจำนวนคนสมัครนี่เยอะเป็น สามสี่ เท่าเลยนะในโครงการนี้เชื่อว่าน้องหลายคนก็ยังเลือกไม่ได้เนาะว่าจะเรียนอะไร
ทีนี้เรามาดูคะแนนขั้นต่ำของปีที่แล้วกันนะคะ ว่าในการเข้าแต่ละแบบเนี่ยมีคะแนนขั้นต่ำเท่าไหร่บ้างนะคะ แบบที่หนึ่งเลยก็คือการใช้ จี พี เอ โอ เน็ต คะแนน แกด ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และสุดท้ายก็คือคะแนน แพท หนึ่งค่ะ ใช้สี่ตัวรวมกันคะแนนขั้นต่ำของปีที่แล้วก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสามคะแนนค่ะ
อืม
สูงค่ะ
เยอะนะอันนี้อันนี้คือตัวเลขที่เยอะเลยนะสำหรับการใช้แพทหนึ่งด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ ต่อมารูปแบบที่สองนะคะ ก็คือรูปแบบที่ใช้ โอ เน็ต จี พี เอ แล้วก็คะแนน แกด ล้วนๆเลย
อืม
ภาษาล้วนๆเลย คะแนนต่ำสุดของปีที่แล้วนะคะ ก็คือ สองหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบสาม คะแนนค่ะสูงมาก
สองหมื่นสามอืมไฮเลยอ่ะไฮไฮ่เลยครับเป็นตัวเลขที่สูงเลย
ใช ต่อมานะคะ ก็เป็นรูปแบบสุดท้ายก็คือรูปแบบ จี พี เอ โอ เน็ต คะแนน แกด และก็คะแนน แพท เจ็ด ซึ่งก็เป็น แพท ด้านของภาษาเนาะ ความถนัดภาษาต่างๆ
ใช่
ตัวนี้อาจจะไม่ได้บอกทุกตัว แต่ว่าส่วนใหญ่ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ
อืม
สองหมื่น ค่ะ
ใช่ครับ
ขั้นต่ำ
สรุปเลยก็คือเป็นโครงการที่คะแนนสอบค่อนข้างสูงสูงมากพี่สรุปข้อดีข้อเสียของโครงการสั้นๆเนาะข้อดีคือแน่นอนว่ามันเหมาะกับน้องที่ยังไม่รู้ตัวเองจนจบม
สูงมาก
หกแล้วก็ยังไม่รู้ตัวเองว่าอยากเรียนต่อคณะอะไรหรือรู้รู้คร่าวๆว่าเฮ้ยฉันอาจจะไปนิติหรือรัฐศาสตร์ดีนะหรือวารสารดีมี choice อ่ะมี choice
เขาเรียกว่าใส่เกียร์ถอยว่าเผื่อไปแล้วไม่ชอบเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
ยังพอถอยกลับมาทันว่าเอ้ยจะเปลี่ยนทางเนี่ยยังไม่ไม่เสียเวลาในการซิ่ว
ใช่ ใช่หาที่อื่นไม่ได้ละส่วนข้อเสียเนื่องจากแต่ละคณะเขาจะกำหนดจำนวนที่รับครับสมมติว่าน้องอยู่ปีหนึ่งเนาะน้องจะขึ้นปีสองเนี่ยสมมติร้อยคนไปเลือกนิติศาสตร์เข้านิติศาสตร์ทั้งร้อยคนเลยมันก็จะเป็นไปไม่ได้อย่างเช่นปีที่แล้วให้โควต้านิติศาสตร์อยู่สิบที่ถ้ามีคนเลือกเกินสิบคนเราก็ต้องมาเรียงเกรดเรียงคะแนนกันละเกณฑ์ที่ใช้ก็จะเป็นเกรดของวิชาที่เกี่ยวข้องกับคณะที่เข้าเนาะแล้วก็ จี พี เอ เฉลี่ยทุกวิชามันก็เลยเป็นข้อเสียนิดๆว่าถ้าน้องคนไหนเข้าไปแล้วมีคณะเป้าหมายในใจอะแต่ทำเกรดหรือว่าคะแนนได้ไม่ดีพอก็อาจจะต้องหลบไปอยู่ในคณะอื่น
ใช่ค่ะ
ทำให้เป็นหนึ่งในคณะที่การแข่งขันสูงมากตั้งแต่ปีหนึ่ง
อืม
คณะของนักสู้
คณะของนักสู้จริง
ใช่เป็น
อันนี้ใช้คำนี้เพราะว่ามันจะง่ายตรงที่ว่าสมมุติว่าเราอยากเข้าวารสาร
เป็น
ตั้งเป้าเลยว่าเราอยากเข้าวารสารแน่ๆ
ใช่
เราใส่วารสารไปจุฬาธรรมศาสตร์ แล้วถ้าเกิดว่าไม่ติดสองคณะนี้อย่างน้อยเราใส่
ใช่
TU Frontier ไว้เผื่อว่าเอ้ยถ้ามันไม่ติดเรายังมี
ใช่
TU Frontier ว่าเดี๋ยวเราจะไปแข่งสู้อีกทีหนึ่ง
ใช่ เออนี่มันเป็นเคล็ดเนาะเป็นเคล็ดลับในการ
ใช่
admission เล็กๆใช่
ประมาณนี้นะคะหรือใครที่ไม่รู้จริงๆว่าตัวเองชอบอะไรเนี่ย TU Frontier ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่เชียร์มากๆ และคิดว่าน่าสนใจมาก เพราะว่ามันได้ลองเรียนรู้ลองเรียนในวิชาจริงๆ ก่อนที่เราจะตัดสินใจ
ใช่ครับ
ซึ่งมันดีมากๆ
ใช่ไม่ต้องเสียเวลาซิลด้วย
ใช่ค่ะ
ก็ประมาณนี้ประมาณนี้
ใครที่มีคำถามนะคะ ก็อาจจะต้องอ่านเพิ่มเติม
<laughs> เหรอ
ในเว็บไซต์มหาลัย
แต่จริงๆประมาณนี้ก็ก็ค่อนข้างครบแล้วแหละเนาะแต่ว่าถ้ายังสงสัยหรืออยากรู้เกี่ยวกับหลักสูตรอื่นหรือว่าอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเนาะเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายให้ฟังแบบนี้แหละ
ใช่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจพวกพี่ด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย